แย่งแฟนคนอื่นแล้วสำนึกผิด ถาม หลายปีก่อนผมเคยคิดแย่งแฟนคนอื่นทำเพื่อความสะใจด้วยใจมืดดำมากตอนหลังผ่านมาเป็นปีคิดได้เลยวางมือและกล่าวขอโทษยังไงก็ตามยังรู้สึกถึงความอึดอัดทึบหัวคิดว่าเป็นสิ่งที่เราสะสมระหว่างที่คิดชั่วๆแน่จะแก้อย่างไรครับผมต้องเจอวิบากอะไรในอนาคตอีกครับ กรณีทำนองนี้มีขั้นตอนตามลำดับ 1. ละทิฏฐิมานะกล่าวขอโทษด้วยปากและคิดด้วยใจว่าเราสำนึกแล้วและจะไม่ทำอีกแล้วข้อนี้คุณทำไปแล้ว 2. เมื่อเกิดความรู้สึกผิดอัดอัดหนักทึบในหัว ให้นึกกล่าวขอโทษเขาในใจเงียบๆและตั้งใจซ้ำว่าเราจะไม่ทำเรื่องพักนั้นอีกจนชั่วชีวิต และขอให้ความตั้งใจที่ทำได้ตลอดชีวิตจงส่งผลไม่ว่าเกิดชาติไหนหนไหนขออย่าได้ไปคิดแย่งคนรักใครเขาอีก คุณจะรู้สึกเบาลงทีละน้อยจากการอธิษฐานและทำจริงอย่างนี้ 3. ตั้งใจไว้ว่าถ้าเห็นใครอยากแย่งแฟนใครโดยไม่ชอบธรรมเราจะเล่าให้เขาฟังว่ากรรมที่เราเคยทำเป็นอย่างไรผลคือความรู้สึกผิดและความหนักทึบในหัวเป็นอย่างไร การทำให้คนอื่นหลุดจากบ่วงบาปได้ด้วยประสบการณ์ของคุณเองจะมีผลให้บาปนั้นอ่อนกำลังลงและถ้ากำลังบุญที่เป็นปฏิปักษ์กันนั้นเกินบาปไปมากๆโดยภาพรวมคือคุณเคยทำบาปเพื่อได้สร้างบุญในระยะยาวแทน สำหรับผลนั้นก็ตรงไปตรงมาครับเคยแย่งของรักของหวงคนอื่นวันหนึ่งก็ต้องถูกแย่งของรักของหวงของตนเองบ้างขอให้ทำใจไว้ล่วงหน้าจะช่วยแบ่งเบาได้เมื่อเวลามาถึง และยิ่งถ้าคุณทำบุญมาเกินบาปทั้งในส่วนความสำนึกผิดและช่วยเหลือคนอื่นก็จะยิ่งทำใจได้เร็วหักห้ามความเศร้าได้ง่ายหรือทำให้แฟนเปลี่ยนใจไปจากคุณเดี๋ยวเดียวแล้วสงสารกลับมาหาใหม่ ปัจจัยและรายละเอียดในการทำบุญจะให้ผลตามทิศทางนั้นๆครับ คิดแล้วละเหี่ยใจแทนเหมือนกันความรักของคนในโลกทำให้เกิดเรื่องซับซ้อนอย่างถ้าเขาสงสารคุณกลับมาหาคุณแต่ก็ยังมีใจให้คนใหม่เรื่องก็คาราคาซังเหมือนอย่างที่เห็นเห็นกันทั่วไปทุกเมื่อเชื่อวันนั่นแหละ
เพียงไหน ผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดไม่เคยจงใจแกล้งทำร้ายเธอ ผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่แล้วแล้วมาฉันเสียใจ ที่ไม่รู้ความจริงในใจเธอ